รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 2% นะครับ เริ่มต้น 2% ไปจนถึงสูงสุด 4.6% นะครับ อันนั้นเป็นเงินฝาก USD นะครับ ใครสนใจนะครับ ลองดูรายละเอียดนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยรายละเอียดของแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำเดือนนี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับ เปิดแคมเปญบัญชีออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับในเดือนตุลาคม มั่นคงกันทั่วหน้านะครับด้วยแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและติดตามข่าวสารกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับมั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2567 นี้ หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการนะครับก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เปิดบัญชีนะครับครั้งแรกขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท บุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เปิดบัญชีนะครับได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทนะครับได้เลยนะรายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้น แล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 หรือปีหน้าเนี่ยนะครับให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย 0.25% ต่อปี ทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับวงเล็บวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมมากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคารจะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเองหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก.บจก.บมจ.นะครับและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม 1 2 3 และ 9 นะครับเปิดบัญชี 1 รายต่อ 1 บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับปีละ 2 ครั้งในวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมโดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารธอส.นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะเพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับแคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับเพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะ สวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะ ธนาคารทิสโก้นะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.1% ต่อปีนะครับดอกเบี้ยสูงฝากสั้นฝากเพียง 7 เดือนเท่านั้นสำหรับบุคคลธรรมดานะครับอัตราดอกเบี้ยนะเป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารทิสโก้ทุกสาขาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.1% ต่อปีนะครับฝากเพียง 7 เดือนเท่านั้นนะครับฝากสั้นดอกเบี้ยสูงขั้นต่ำนะครับเปิดรับฝาก 500,000 บาทนะครับขั้นสูงไม่มีกำหนดนะครับจะฝาก200 ล้านนะครับ300 ล้านก็ได้นะตามแต่คุณจะฝากนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7 เดือนการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับคำนวณจากยอดเงินฝากจนถึงครบระยะเวลาที่ฝากนะครับค่ารักษาบัญชีไม่มี เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนการฝากจำนวนเงินขั้นต่ำ 500,000 ไม่จำกัดจำนวนขั้นสูงการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้จะยกเว้นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการฝากเงินข้ามเขต การถอนนะครับสามารถถอนเงินได้ที่สาขาของธนาคารโดยต้องถอนเต็มจำนวนของงวด การฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าอย่างน้อย1วันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ถอนเงินนะครับหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเป็นการ เป็นฝากประจำนะครับ3เดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3เดือน ข้อควรระวังนะครับหากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะเวลาการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ย 0.15 ต่อปีการถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝาก3เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะครับเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากนะครับเป็นบัตรเงินฝากและนำมาใช้เป็นหลักประกันการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคารและบริษัทในกลุ่มทิสโก้ เงื่อนไขอื่นๆนะครับบัญชีเงินฝากที่ไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นระยะเวลา 24 เดือนจะเปลี่ยนสถานะเป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหวโดยธนาคารจะแจ้งสถานะบัญชีเงินฝากที่เป็นปัจจุบันให้ลูกค้าทราบผ่านช่องทางที่ธนาคารกำหนดไว้ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญรับเดือนตุลาคมด้วยแคมเปญเงินฝากประจำทันใจระยะการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.35% ต่อปีนะครับดอกเบี้ยสูงทะยานทันใจนะครับฝากประจำไทยเครดิตมั่นคงปลอดภัยมีแต่เพิ่มกับเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันตัวแคมเปญนี้นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาทฝากสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็มีรายละเอียดสามารถเปิดได้ตั้งแต่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำทันใจที่มีระยะเวลาการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.35% ต่อปีนะครับ สามารถที่จะรับดอกเบี้ยณวันที่ฝากและสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกำหนด 12 เดือนนะครับสิทธิประโยชน์และเป็นจุดเด่นของตัวแคมเปญนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ 100,000 บาทนะสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ 12 เดือน การจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีณที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไป สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้น ลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 12 เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีณที่จ่าย นะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลา นี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่ พ้นระยะเวลา1เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือน นับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับลงทุนระยะสั้นได้ดอกเบี้ยสูงนะครับฝาก 6 เดือนได้ดอกเบี้ย 4.6% ต่อปีฝาก 3 เดือนได้ดอกเบี้ย 4.5% ต่อปีนะครับสามารถเปิดได้แล้วที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 50 สาขาที่ร่วมรายการตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2567 เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเงื่อนไขนะครับของตัวแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับรับดอกเบี้ยสูงถึง 4.6% นะครับฝาก 6 เดือนนะโดยแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับมีประเภท 3 เดือนและ 6 เดือนนะครับธนาคารจะให้บริการเฉพาะ 50 สาขาที่ร่วมรายการเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ 50 สาขากันนะครับโดยมีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2567 ภายใต้เงื่อนไข 1 ต้องเป็นบุคคลธรรมดาและเปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน USD เท่านั้นสกุลเงินอื่นไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับจำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไปนะครับขั้นต่ำ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้งนะครับเมื่อครบกำหนดระยะการฝากธนาคารจะโอนเงินดอกเบี้ยหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้นนะครับเมื่อครบกำหนดระยะการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือคำสั่งเป็นอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมโดยให้มีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้นกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากโดยนะครับหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน1เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยและผู้ฝากจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้นหากเป็นการถอนเงินฝากที่ฝากไว้ตั้งแต่1เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากจริงและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณข้างต้นนะครับหลังหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีหน้าที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านี้ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรได้เลย การปิดบัญชีต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ เรามาดูสาขาที่ร่วมรายการกันมีทั้งหมด 50 สาขา 1. สาขาถนนบางนาตราดนะครับเซ็นทรัลซิตี้ 2. สาขาเมกะบางนา เมกะบางนานะครับ 3. สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา 4. สาขาเดอะพรอมานาดนะครับเดอะพรอมานาด 5. สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ 6. สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 2 7. สาขาสำนักเพลินจิต 8. สาขาออลซีซั่นเพรส 9. สาขาสยามพารากอน 10. สาขาเพลินจิตทาวเวอร์ 11. สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ 12. สาขาเอ็กชแนนทาวเวอร์ 13 สาขาถนนบรมราชชนนีปิ่นเกล้า 14 สาขาไอคอนสยามสมาร์ท 15 สาขาวงเวียนใหญ่ 16 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท 17 สาขาเดอะมอลล์งามวงวานสมาร์ท 18 สาขาเอ็มควอเทียร์ 19 สาขาทองหล่ออาคารวสุ 20 สาขาเจอเวนิวทองหล่อ 21 สาขาราชวงศ์ 22 สาขาคิวเฮาส์ลุมพินี 23 สำนักพระรามที่ 3 24 สาขามุกดาหาร 25 สาขาหนองคาย 26 สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น 27 สาขาหัวหิน 28 สาขาบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ 29 สาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ 30 สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมา 31 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย เฟสติวัลสมุยนะ 32 สาขาเชิงทะเลภูเก็ต 33 สาขาไซยวนราวัย 34 สาขา 5 แยกฉลองภูเก็ต 35 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต 36 สาขาป่าครอกภูเก็ต 37 สาขาป่าตอง 38 สาขาภูเก็ต 39 สาขาอ่าวนางกระบี่ 40 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 41 สาขาสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ 42 สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช 43 สาขาพัทยา 44 สาขาถนนพัทยาใต้ 45 สาขาหาดจอมเทียน โค้งดงตาล 46 สาขาซอยเขาตาโล พัทยา 47 สาขาบิ๊กซีสัตหีบ 48 สาขาบิ๊กซีพัทยากลาง 49 สาขาตลาดนาเกลือซอย 11 50 นะสาขาสุดท้ายสาขากรุงเทพ ต้นสนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของสาขาที่สามารถเปิดบัญชีได้กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยามาณที่นี้ด้วยสามารถโทรสอบถามได้ที่ 1572 ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ